เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Vios นะครับ รถเดิมๆสภาพดีห้องเครื่องเดิมๆเหมือนกันแห้งๆ คันหน้าบางๆครับสีถลอกจะถึงเนื้อเหล็กเลยก็คือไม่เคยโดนชนหนักไม่เคยซ่อมสีนั่นเองรอยพับรอยหักอยู่ครบตะเข็บซ้ายขวาสวยๆตัวท็อปด้วยครับไมล์ดิจิตอล กับราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับราคามอเตอร์ไซค์เลยไปขับเที่ยวกันได้ครับหล่อๆกลับบ้านปีใหม่ไปปิดทองไป สงกรานต์ปีใหม่สบายๆครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นภายในสวยครับเบาะหนัง พื้นที่เก็บสัมภาระสะอาดไม่โทรมเกียร์ออโต้ไมล์ดิจิตอลนะครับตัวท็อปยังหล่อเลย แผงสวิตช์แผงประตูตัดลายไม้ด้วย วี ไอ พี เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นสมบูรณ์พร้อมใช้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีนะครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่โคราชเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ